อย่าลืมกดไลค์นะ เพราะว่าไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฮ่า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 
โอ้โห ชนหมดเลย เออ มันกลับมา นั่นดีกว่าว่า น้องเข็นมาหาพ่อมา แรงๆ ดิ มาแล้ว มาแล้ว ค่ะ มาแล้ว มาชนของกัน อ่ะ เอานะ เอ้า พ่อลืม พ่อลืมให้มันกลับ ไม่ ไม่ พ่อลืมให้มันกลับ เอาใหม่ เอาใหม่ กลับแล้ว ชนน้อง มา น้องตะกบมา เข็นมาพ่อ มันชนน้อง ชน มา มา เอาคันไหนมาก็ได้ มันเดินมาให้พ่อคัน มาแล้ว มา มาพ่อ มาแล้ว โอเค มาแล้ว มาแล้ว ปล่อย มาแล้ว เนี่ย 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 ไม่ร้อง หนึ่ง สอง โอ้ยล้มเลย
หมุนดื้อหมุนดื้อหมุนดื้อ
ยืดขึ้นนิดนึงปื๊ด
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โห โอ้ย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 
เราก็นุ่งมาสองกันเนาะ
เอามาเลยเอามา
มันเลี้ยวนะเลี้ยวสไลด์นะแล้วกัน
ลองเรียกดู
ฮะ
ลองเรียกดู โอเค เอาเรียกว่ามันเนี่ย ทำอะไรอ่ะฮะ อะไร
นี่ เดี๋ยวนะก็
งด งดขนงดงดขนงดด้วยกัน
น้องไปก่อนลงมานี่เอาลงมาถ่ายรูปนี่เอาลงมาถ่ายรูปก่อน โอเค โอเค บังบัง
เร็วเร็วไปสักสักก็ อีกไปนี้ไอ้รถไฟสีส้มอ่ะ เนี่ย
โอ้ยมันช้านะ
ผมได้ฟ้าเนี่ยเราจะมา
ถ่ายอยู่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออยู่
ถ่ายดู
ไม่ถ่ายไหม
อ่ะ
เมมเต็มได้
ไม่เทม มันจะลงมาพูด ต้องถ่ายตอนจังหวะที่รถมันมา เธอบอกให้ถ่ายให้ถ่ายไม่ได้ ถ่าย แล้วบอกให้ถ่ายให้ถ่ายอะ หนึ่ง ถ่ายเลย
เดียวเหรอ
แรงเลย
แล้วก็กดขาเล่นค่ะ ไม่ขันเดี๋ยวที่ขัน
แรง แรงเกินเอามา เอามา หมายถึงว่าคันสีส้ม
ไม่เล่นทุกคันเลยลูก
อืม
เล่นทุกคัน ไม่ตกคันค่ะ เดี๋ยวมันพัง ขับรถเร็ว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  หลานไปแล้ว เออ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ว้าว
เนี่ยพ่อ นี่ก่อนให้มันกลับเอง เดี๋ยวมันขึ้นเอง อ้าว ได้ กลับแล้ว เราจะกดกลับมันก็พังกันดิ ต้องกลับ กลับเอง เดี๋ยวมันกลับเองเนาะ เราจะกด
ขับเอง
กลับแล้วปล่อยมันดิ ปล่อยมันเดี๋ยวมันกลับเอง เดี๋ยวมันกลับเอง
มาหาหนู
กลับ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 มาแล้ว
แกนี่
โอ้ยเขา คนหนึ่ง เนี่ยน้องจับแล้วต้องก่อนเดี๋ยวพ่อทำนะ เอากลับมาแล้ว วิ่งไปถนนเลยมันรีบเนี่ย
มาหาจะพ่อ
อ่ะเอามาให้กลับมา เออ กลับแล้ว
อ่า
อะไรมัน น้องตะกบหนูไปยืนตรงนู้นมันจะได้วิ่งไปไกลไง
ไม่ได้
เออเดี๋ยววิ่งมาหาหนู น้องตะกบหนูคอยจับไม่ให้เขาจับก่อนนะ
ไม่ต้องจับไม่ต้องจับ เดี๋ยวมือ
มาแล้ ว อ่ะ
เฮ้ย
กลับแล้ว
เฮ้ย
อ่ะโอเคโอเคหนูมาหาพ่อ เดี๋ยวพ่อมันกลับเอง มาแล้ว มาแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อ้าว
เมื่อใครเมื่อใครนะ ไม่มดมาไม่มดมา
ตัวอะไรอะ
ไม่มดมา ไอ้เจ๊ก็ไม่มดมา เอามามามา
อืม
เขาจะไปจำเสียง
เดี๋ยวถือไปเลย เอาไป
เฮ้ย ตัวขาหนู
โอ้โหชนหมดเลย
มาอยากฟังเราไง
เออเก็บมาแล้วทุกคนแล้วเก็บมาพ่อมา
สองอ่ะ
แรงดิ มาแล้ว มาแล้ว อ่ะ มาแล้ว เสียงเหมือนกัน อืมเอานะ เอ้า พ่อลืมให้มันกลับ
หลุดโค้ง
ฮะ
ไม่พ่อลืมให้มันกลับมามา
ทำไมถึงกลับได้
กลับแล้วชนน้อง มาน้องจะกลับมาเขียนมาพ่อ มาชนน้อง
เออ
มาเอาคันไหนมาก็ได้เดินมาพ่อคัน มาแล้ว มามาพ่อ มาแล้ว โอเคมาแล้ว มาแล้วปล่อย มาแล้ว
โอ้โห ไปชนเลย หมดห้อง
เอา มันก็อยู่ที่นี่
ไปแล้ว